สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะมารีวิวซีรีส์เรื่องใหม่แนว dark action comedy ที่ต้อนรับการคัมแบ็กของสามีแห่งชาติของเราหนุ่มซงจุงกิ ที่มารับบทเป็นทนายมาเฟียสุดปังกับเรื่อง Vincenzo ทนายมาเฟีย เป็นเรื่องราวของวินเชนโซหนุ่มหล่อหน้าใสสุดเนียบ เขาถูกอุปการะเลี้ยงดูมาจากครอบครัวชาวอิตาเลียน และเติบโตมาอย่างดีจ้ามาเป็นทนายความและก็ที่ปรึกษาของแก๊งมาเฟียอิตาลี เขาหล่อฉลาดต่อสู้เก่ง และแอบมีความโหดเหี้ยมแบบแก๊งมาเฟีย อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาตัดสินใจกลับมายังประเทศเกาหลีใต้ เพื่อทวงคืนตึกเก่าที่มีการซ่อนทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลอยู่ใต้ตึกนี้ เขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องตึกนี้ให้ได้ และเขาก็ได้บังเอิญเจอเธอ ทนายความสาวสวยที่แอบมีความโก๊ะและก็รั่วนิดๆ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะคดีให้ได้ และด้วยความสูญเสียทำให้เขาทั้งคู่ตัดสินใจร่วมมือกันในการทวงคืนความยุติธรรม และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถทวงคืนความยุติธรรมได้สำเร็จไหม และการเอาชนะคนชั่วด้วยวิธีการที่ชั่วร้ายกว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ ดูสนุกตั้งแต่ตอนแรก เปิดมาตอนแรกนะคะทุกคนดีงามมากจริงๆอะซีรีส์จะเป็นโทนแบบสี dark dark มืดมืดหม่นหม่นๆนะคะ แล้วหนุ่มซงจุงกิออปป้าของเราก็คือหล่อไม่ไหวจ้ะทุกคน หน้าใสหน้าเล็กแล้วผิวเนียนดีต่อใจมากจริงๆ แล้วเวลาพี่เขาใส่สูทนะคะ พร้อมกับภาพสวยๆ background อิตาเลีย มันดีต่อใจมากนะคะ แล้วพี่เขามีการพูดอิตาเลียนด้วยทุกคน แล้วสำเนียงแบบ เฮ้ย มันได้อะ
Il rimorso è la peggior punizione in vita.
แล้วเวลาพี่เขาเดินต่างๆนะคะ ก็จะมีเพลงแบบโอเปร่าเปิดมาคือหล่อเท่ไม่ไหว ตอนพี่เขาอยู่อิตาลีนะ เป็นคน dark dark มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีการต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันแบบโกรธก็คือยิงกันต่อสู้กันแบบโหตื่นเต้นมากอะทุกคน โกรธชนิดที่ว่ายิงต่อสู้กันก็มาต่อสู้กันก็มีเผาไร่องุ่นก็มีเงี้ย โอ้โห ปังปุริเย่ไม่ไหวนะคะ แต่เวลาที่พี่เขากลับมาที่ประเทศเกาหลีก็คือเหมือนพลิก character เลยอะทุกคน mood and tone ของซีรีส์เปลี่ยนเลยนะคะ กลายมาเป็น dark comedy ที่มีความตลกโบ๊ะบ้ามากอะติ่งแบบ เฮ้ย <laughs> ตั้งแต่ตอนที่พี่เขาโดนหลอกนะ ยันกับตอนที่พี่เขาทะเลาะกับฝักบัวทุกคน
Certo.
ซึ่งเหมือนมีการ service แฟนๆนะคะ เห็นหุ่นพี่เขาเยอะมากจริงๆ และทางเราอ่ะเอ็นดูนะคะ ในการทะเลาะกับฝักบัวของพี่เขามาก อยากจะบอกว่าทางบ้านน้องนะคะ มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นปรับได้ดีเลยค่ะคุณพี่มาอาบน้ำว่านน้องก็ได้ <laughs> บ้ามากฉากนี้ติงแบบทำไมฉันเขินงงไปหมด แล้วที่ติ่งชอบมากนะ เวลาที่พี่เขาโกรธพี่เขาบ่นอ่ะ พี่เขาจะสถบเป็นภาษาอิตาเลียนอ่ะทุกคนซึ่งมันดูแบบ เก๋ๆ แล้วไม่ใช่ว่าพี่เขากลับเกาหลีมาฮาอย่างเดียวนะ พี่เขาก็มีโหมด dark dark อยู่นะ เหมือนตอนที่พี่เขาถือปืนแล้วก็พูดว่าทำไมคิดว่าปืนนี้มีไว้ขู่ จริงๆอ่ะปืนเนี้ยมีไว้ฆ่า โอ้โห อย่างเท่กราวใจมากจ้ะพี่จ๋า ส่วนนางเอกก็คือจอนยอบิน ทนายความสาวสวยที่ไม่ถูกกับพ่อตัวเองเนื่องจากปมปัญหาภายในใจนะคะ แล้วเธอก็เป็นคนที่เล่นไม่ห่วงสวยเลยทุกคนเล่นใหญ่เล่นโตแล้วก็ฮามากอะ่ะ คือภายใต้บุคลิกความรั่วของนางนะคะ ก็ได้เห็นอีก part หนึ่งอะเวลาที่เธอเล่นดราม่าเล่นดีมากอะทุกคนแบบคนละ mood คนละโทนเปลี่ยนอารมณ์เก่งมาก และอีกคนที่ดีงามไม่แพ้ก็คือพี่ Taecyeon วง ทู พี เอ็ม นะคะ ซึ่งการ comeback ครั้งนี้ก็ปังปุริเย่ไม่แพ้กันเลยค่ะ มาในบทเด็กฝึกงานของบริษัทนางเอกนะ ที่มีความน่ารักสดใสคือแบบตื่นตาตื่นใจเป็นผู้ชายยิ้มเก่งอะทุกคน หลายๆคนหลงรักมากๆนะคะ แต่ดูไปดูมาตัวละครนี้ก็แอบไม่ธรรมดาอยู่นะ ตอนนี้ติ่งดูมา สี่ อี พี แล้วนะ สนุกมากทุกคน ซงจุงกิออปป้าเหมือนมาทวงคืนมงสามีแห่งชาติ คือหล่อเนียบใส่ฉลาดแล้วเวลาใส่สูทถือปืนอะ พ่ายแพ้มากจริงๆ หลงไหลพี่เขามากนะคะ ตอนดู สอง อี พี แรกมันอาจจะมีความ เอ๊ะ มันจะมีความแบบ dark comedy ที่แบบ เฮ้ยฮาโบ๊ะบ้าไปหรือเปล่า เอาซงจุงกิออปป้ามาแกงหรือเปล่า แต่พอดูไปสัก อี พี ที่สามเป็นต้นไปนะคะทุกคน มันจะค่อยๆเฉลยความ dark ความ peak แล้วบางอย่างมันพุ่งเข้ามาแบบ เฮ้ย ทางเราเราทางไม่ได้เลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ติ่งเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีความ dark ความ peak มากกว่านี้แน่ๆเลย ซีรีส์เดินไวอยู่นะและความชั่วร้ายจะถูกจัดการด้วยวิธีที่ชั่วร้ายกว่าขนาดไหนก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน แล้วเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ อี พี อ่ะทุกคนมันจะต้องเข้มข้นมากแน่ๆ Vincenzo รับบทโดยหนุ่มซงจุงกิ ในเรื่องนะคะ พี่เขาจะเป็นทนายความแล้วก็ที่ปรึกษาของแก๊งมาเฟียอิตาลี ที่ตอนอยู่อิตาลีเป็นคน cool ๆพอมาอยู่เกาหลีเป็นคนฮาๆนะคะ character คือจะเป็นฮีโร่สาย dark ที่ครบเครื่องมากเลยอะทั้งหล่อตลกแล้วก็ action เก่งมากจริง ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของพี่เขามา สาม เรื่องนะคะ มีภาพยนตร์เรื่อง Space Sweepers ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล Art Down Chronicles สงครามสยบบัลลังก์ และก็เรื่อง Descendants of the Sun ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ และติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ซงจุงกิออปป้าให้นะคะทุกคน พี่เขาเพิ่งเปิด ไอ จี จ้ะทุกคนรีบตามมา follow กันด่วนๆเลยนะคะ ไอ จี ชื่อ hi underscore ซงจุงกิค่ะทุกคน ดีต่อใจมากจริง รูปล่าสุดนะคะ เป็นรูปที่พี่เขาใส่สูทแล้วก็ถือตาชั่งอะ ติ่งคาดว่านั่นจะเป็นเอ่อที่เราเห็นใน teaser นะคะทุกคน รูปต่อมาเป็นรูปที่พี่เขาอ่านบท หล่อมากนะคะ แล้วก็มีรูปที่พี่เขายืนใส่ชุดสีดำอยู่ หล่อหน้าใสหน้าเด็กละมุนมากจริง รีบตามไป follow กันด่วนๆเลยนะคะ ไอ จี พี่เขาชื่อ hi underscore ซงจุงกิค่ะ ฮงชายองรับบทโดยจอนยอบิน ในเรื่องอ่ะเธอจะเป็นทนายความสาวนะคะ ที่ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะคดีให้ได้ค่ะ ในเรื่องอาจจะเล่นใหญ่แล้วก็โก๊ะๆหน่อยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะคะ เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงสายภาพยนตร์มาก่อนนะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมาสามเรื่องค่ะ มีภาพยนตร์เรื่อง Secret Zoo Fake Zoo สู้เว้ย B Melodramatic แล้วก็เรื่อง After Death ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี จอนยอบินให้นะ ไอ จี เธอชื่อ จอน ดอท ยอบิน นะคะ ตามมา follow กันได้ค่ะ รูปล่าสุดของเธอนะคะ เป็นรูปโปสเตอร์ค่ะ คู่กับหนุ่มซงจุงกินะคะ โปสเตอร์จะแบบสาย dark ๆหน่อยสีแดงดำ ต่อมานะคะก็จะเห็นรูปเธอ เป็นรูปแบบถ่ายจากรูปอีกทีอะทุกคน เป็นรูปที่เธอเล่นเปียโนนะคะ น่ารัก ก็มีรูปที่เธอตัดผมสั้นอะทุกคน อย่างเท่เลยนะคะ ตามมา follow กันได้ค่ะ จอน ดอท ยอบิน จางจุนวูรับบทโดย Taecyeon วง ทู พี เอ็ม ในเรื่องอ่ะพี่เขาจะเป็นเด็กฝึกงานในบริษัทกฎหมายนะคะ เป็นรุ่นน้องของนางเอกที่น่ารักมากเลยทุกคน หล่อฉลาดจิตใจดียิ้มเก่งมากๆ แต่จริงๆก็แอบมีความลับอยู่นะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของพี่เขามาสามเรื่องนะคะ มีเรื่อง The Game Towards Zeros Save Me และก็เรื่อง Let's Fight Ghost วุ่นหัวใจยายผีจอมป่วน ติงเปิดวาร์ป ไอ จี พี่ Taecyeon ให้นะ ไอ จี พี่เขาชื่อ Taecyeon โอเคค่ะ ตามไป follow กันได้จ้ะ รูปล่าสุดของพี่เขานะคะ เป็นรูปน่าจะรวมแบบว่าถ่ายนิตยสารอะไรอย่างนี้หล่อนะ แล้วก็มีรูปที่น่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่พี่เขาใส่เอ่อเขากวางเรนเดียร์น่ารัก แล้วก็มีรูปที่พี่เขาน่าจะกินกาแฟนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย ตามไป follow กันได้ค่ะ Taecyeon โอเค สำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวมาเฟียนะคะ แล้วก็แฝงความ comedy กรุบๆ มีครบทุกรสก็แนะนำให้ตามมาดูเรื่องนี้กันเลยจ้ะ สามารถรับชมเรื่อง Vincenzo ทนายมาเฟีย ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และด้วยความคลั่งรักซงจุงกิออปป้าของติ่งนะคะทุกคน เร็วๆนี้จ้ะ ติ่งจะรวบรวมผลงานเด็ดของซงจุงกิออปป้ามาให้ทุกคนดูกันยาวๆ ฟินๆ ฉ่ำๆนะ เผื่อว่าบางคนดูแค่ Vincenzo เสาร์อาทิตย์อ่ะอาจจะไม่หนำใจใช่ไหม อาจจะคิดถึงผลงานเก่าๆงี้ ติ่งก็จะมารวบรวมไว้ให้นะคะ อดใจรอได้เลยเร็วๆนี้ค่ะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย